เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆ
One page, one page.
ทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้ครับ One Piece คุยกันหลังอ่านตอนล่าสุดนะครับต้องบอกว่าน่าจะมีหลายประเด็นที่เราจะหยิบมาพูดกันจน3กัปตันเนี่ยรอยาวๆไปเลยแล้วกันนะ เนื่องจาก One Piece ช่วงนี้นี่มันพีคเหลือเกินนะครับพีคมากพีคโคตรๆพีคอะไรจะขนาดนั้นแค่อีตอนที่ 1059 นี่ก็มีหลายประเด็นที่เราอยากจะหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับแต่ว่ามีอยู่2ประเด็นครับที่อ่านจบแล้วคันปากอยากพูดมากที่สุดแล้วผมให้คนดูในไลฟ์เนี่ยเลือกนะครับก็คือ 1 โถ่เอ้ยไอ้โคบี้เอ้ยมึงนี่มัน กับ 2 แปซิฟิสต้ารุ่นใหม่เซราฟิมแบบ slim มีปีกบินลงถังเองได้ซึ่งคะแนนก็ค่อนข้างสูสีนะครับโดยที่เซราฟิมเป็นฝ่ายชนะนะครับดังนั้นวันนี้เราจะมาเริ่มที่เรื่องนี้ก่อนนะครับ หากหลายๆคนจำได้นะครับเราจะเห็นว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ยมีการเกริ่นออกมาก่อนแล้วตั้งแต่ในภาคงานประชุมโลกนะครับเล่ม 90 โดยพลเรือเอกฟูจิโทระเนี่ยเป็นคนเล่าให้พลเรือเอกเรียวคุกิวฟังตอนกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่นะครับว่าผมไปดูงานของดร.เวก้าพังมาแล้วอ๋อผมไม่ต้องเคี้ยวตามเขา ผมไปดูงานของดร.เวก้าพังมาแล้วครับไอ้สิ่งนั้นเนี่ยมันสุดยอดมากๆมันทรงพลานุภาพสุดๆดร.เวก้าพังได้สร้างสิ่งที่เหลือเชื่อขึ้นมาแล้วครับผมเห็นมากับตาเดี๋ยวเดี๋ยว คือพลเรือเอกแกมองไม่เห็นแต่แกสัมผัสได้แหละว่ามันสุดยอดขนาดไหน แล้วแกก็บอกว่ารับรองว่า7เทพโจรสลัดจะไม่จำเป็นอีกต่อไปนี่พูดเลยส่วนเรียวคุกิวก็นั่งฟังนะครับข้าวปลาไม่กินนั่นน่ะแหละครับหลังจากนั้นก็ทิ้งเอาไว้หลายปีให้เรารอลุ้นกันว่าไอ้สิ่งนั้นเนี่ยมันคืออะไรนะครับจนกระทั่งในวันพีซเล่มที่ 95 เราก็จะเห็นว่าพลเรือเอกฟูจิโทระนะครับคุยโทรศัพท์กับจอมพลซาคาซึกิ โดยจอมพลเนี่ยก็บอกว่าสมใจแกแล้วล่ะสิ7เทพโจรสลัดถูกยุบเรียบร้อยตามความต้องการของแกแล้วนะถึงฉันจะไม่เห็นด้วยแต่ก็ขัดมติของพวกราชาไม่ได้พลเรือเอกฟูจิโทระก็บอกว่าและมันมีทั้งเหยื่อและผู้เสียสละจำนวนมากที่ต้องมารับเคราะห์จากการคงอยู่ของระบบเจ็ดเทพโจรสลัดคุณรู้บ้างไหมคุณไม่เคยโดนแบบพวกเขาไม่มีทางเข้าใจหรอกครับอันนี้ฟูจิโทระเนี่ยยกตัวอย่างอย่างเดรสโรซาที่เพิ่งไปเจอมากับตัวนะครับ โดยที่พลเรือเอกฟูจิโทระเนี่ยย้ำอย่างหนักแน่นนะครับว่าขอให้เชื่อมั่นใน SSG เถอะครับสมดุลอำนาจของโลกจะเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวงแน่นอน พูดง่ายๆว่าเขาค่อนข้างจะเชื่อมั่นว่าไอ้สิ่งนั้นเนี่ยมันสามารถจัดการกับพวกโจรสลัดบนโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างแน่นอนและก็จะมาแทนเจ็ดเทพโจรสลัดได้แบบสบายๆนะครับหรือก็คือมาเป็น1ใน3ขั้วอำนาจโลกกันเลยอะไรจะขนาดนั้น โดย SSG เนี่ยก็คือ Special Science Group นะครับหรือกองวิทยาศาสตร์ระดับพิเศษที่นำโดยดร.เวก้าพังสุดยอดอัจฉริยะของโลกนะครับซึ่งไอสิ่งนั้นที่เขาบิ้วเรามาโคตรนานเนี่ยในที่สุดก็ได้เห็นกันสักทีนะครับว่ามันคือแปซิฟิสต้ารุ่นใหม่ที่ใช้ชื่อว่าเซราฟิมนะครับโดยชื่อเซราฟิมหรือเซราฟนั้นนะครับเป็นชื่อของทูตสวรรค์ตามความเชื่อในศาสนาอับราฮัมหรือศาสนาที่ถือกำเนิดในภูมิภาคเอเชียตะวันตกที่มีความเชื่อร่วมกันว่าพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยมีองค์เดียวก็คือยูดาห์คริสต์และอิสลามนะครับโดยเซราฟิมนั้นแปลว่าลุกไหม้นะครับเพราะว่ามีแสงสว่างอันเจิดจ้าราวกับกำลังจะลุกไหม้ซึ่งในวันพีซนั้นเนี่ยจะสอดคล้องกับพลังทางกายภาพของเซราฟิมที่มีการปลูกถ่ายพันธุกรรมมาจากเผ่าลูนาเลียที่ในภาควาโนะเนี่ยจะมีการอธิบายถึงลักษณะของเผ่านี้แล้วนะครับว่าพวกเขาเนี่ยคือเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งทรงพลังดุจอสุรกายสามารถอยู่รอดได้ในทุกสภาวะแวดล้อมบนโลกนี้ด้วยผิวสีเข้มผมสีขาวปีกสีดำและพลังในการสร้างไฟได้นั้นชาวลูนาเลียจึงถูกเรียกว่าเป็นพระเจ้าในยุคโบราณ ซึ่งถิ่นกำเนิดของชาวลูนาเลียนั้นก็คือเลดไลน์นะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเป็นที่ตั้งของแมรี่จัวดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเผ่ามังกรฟ้าและเผ่าลูนาเลียเนี่ยก็ถูกล้างบางไปจนเกือบหมด ซึ่งในตอนแรกพวกเขาคิดว่าหมดแล้วด้วยซ้ำนะครับแต่ว่ายังคงมีคนที่เหลือรอดอยู่และก็ต้องอาศัยอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆนะครับบางคนก็โดนจับตัวไปทดลองเช่นอัลเบอร์เด็กหนุ่มเผ่าลูนาเลียผู้เหลือรอดนะครับซึ่งในอดีตเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยเขาถูกรัฐบาลโลกจับตัวมาทดลองที่พังฮาซาร์ดนะครับจนตอนหลังได้รับความช่วยเหลือจากไคโดที่ดูจากตอนย้อนอดีตแล้วเนี่ยน่าจะถูกพามาทดลองเหมือนกันเพราะว่าที่พังฮาซาร์ดเนี่ยมันมีผลปีศาจเทียมของเวก้าพังนะครับที่ก๊อปปี้พลังผลปีศาจของไคโดมาได้แบบเด๊ะๆอยู่ก็คือผลที่โมโมโนสุเกะแอบกินเข้าไปตอนอยู่ที่พังฮาซาร์ดนะครับโดยที่เวก้าพังเนี่ยบอกว่าผลนั้นเนี่ยมันเป็นผลปีศาจที่ผิดพลาดแต่ว่าดูเหมือนมันจะไม่พลาดเท่าไหร่นะซีซ่าคลาวที่พยายามจะทำผลงานให้ได้แบบเวก้าพังนี่ยังไม่เฉียดคำว่าสำเร็จเลยด้วยซ้ำถ้าเป็นอย่างนั้นซึ่งไคโดเนี่ยก็หนีออกมาจากแลบได้นะครับแล้วก็พาอัลเบอร์ออกมาด้วย โดยในปัจจุบันอัลเบอร์แห่งเผ่าลูนาเลียเนี่ยก็ใช้ชื่อว่าคิงแห่งอัคคีภัยแบบที่เราเห็นนั่นเอง โดยที่ล่าสุดนะครับเราจะเห็นว่าคิงแห่งอัคคีภัยแล้วก็ควีนแห่งโรคระบาดรวมไปถึงลูกน้องของไคโดคนอื่นๆเนี่ยก็โดนพลเรือเอกเลียวคุกิวรวบตัวกลับไปที่รัฐบาลโลกเรียบร้อยนะครับน่าสงสารคิงจริงๆอยากให้มีบทบาทมากกว่านี้แล้วดูเหมือนเขาก็ไม่ใช่คนที่เลวร้ายอะไรขนาดนั้นด้วยนะครับ ซึ่งนั่นก็คือเรื่องราวของเผ่าลูนาเลียที่เราเห็นในวันพีซนะครับดังนั้นความสามารถพื้นฐานของพวกแปซิฟิสต้ารุ่นใหม่อย่างเซราฟิมนั้นเนี่ยจะมีความแข็งแกร่งมากๆสูงกว่าแปซิฟิสต้ารุ่นเก่าที่เดิมทีเนี่ยก็ถือว่าแข็งมากแล้วนะครับ อันนี้คือยิ่งกว่ารวมไปถึงเรี่ยวแรงและก็พละกำลังนะครับแล้วก็สามารถทนสภาพแวดล้อมได้ทุกรูปแบบโดยที่รูปร่างของพวกแปซิฟิสต้ารุ่นนี้นะครับจะไม่ใช่ร่างก๊อปปี้ของเจ็ดเทพโจรสลัดบาโทโลมิวคุมะแล้วแต่จะเป็นร่างก๊อปปี้ของเจ็ดเทพโจรสลัดคนอื่นๆในวัยเด็กนะครับแล้วสีผมกับสีผิวเนี่ยจะเป็นแบบเดียวกับพวกเผ่าลูนาเลียรวมไปถึงปีกสีดำแล้วก็ไฟที่ลุกไหม้อยู่กลางหลังด้วยคือเรียกได้ว่ามีความสามารถร่างกายพื้นฐานเหมือนกับพวกชนเผ่าลูนาเลียเลยซึ่งถ้าดูจากใน SBS ของ One Piece เล่มที่ 63 นะครับเราจะเห็นว่าอาจารย์โอดะแกเคยวาดพวกตัวละคร7เทพโจรสลัดในวัยเด็กนะครับซึ่งแกก็เอาดีไซน์อันนั้นแหละมาใช้ โดยในตอนล่าสุดเนี่ยจะเห็นว่ามีเซราฟิมที่รูปร่างหน้าตาเป็นโบอาแฮนค็อกในวัยเด็กนะครับแล้วก็ดราคิวมิฮอคตอนเด็กซึ่งจากปากคำให้การของคนรอบๆที่โดนเล่นเข้าไปเนี่ยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่ามันแข็งแกร่งมากดูอย่างเซราฟิมก๊อปปี้ของมิฮอคเด็กนะครับคือมันฟันเกาะอ m าซอนลิลลี่ขาดเลยนะแถมในการต่อสู้ที่ดุเดือดขนาดนั้นเนี่ยไอ้สองตัวนั้นก็ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนเรียกว่าเป็นการอัดวิทยาการสุดล้ำยุคกันเลยทีเดียวแล้วก็ในวันพีซนะครับเราเคยเห็นพวกวิทยาการหุ่นยนต์วิทยาการมนุษย์ดัดแปลงกันไปบ้างแล้วแต่นี่เรียกได้ว่าเป็นผลงานชิ้นเอกของดร.เวก้าพังเลยก็ว่าได้ตราบใดที่ยังไม่มีอะไรที่เด็ดกว่านี้ออกมาอีกนะครับ ซึ่งในเรื่องเนี่ยเราจะเห็นว่าตอนที่พวกทหารเรือเบิกตัวเซราฟิมออกมาต่อสู้เนี่ยเหมือนกำลังอยู่ในช่วงทดลองนะครับช่วงทดลองกับสนามจริงเป็นแบบ beta test เพราะว่ามีการส่งไปสู้รบที่แถวหน้าพร้อมเปิดกล้องสำหรับบันทึกภาพซึ่งคู่ต่อสู้เนี่ยเป็นถึงระดับกลุ่มโจรสลัดคุจานะครับที่แข็งแกร่งมากๆอีกทั้งยังมีพวกสี่จักรพรรดิหนวดดำอีกนะครับไอ้พวกนั้นมันก็ยังบ่อยยั่นเลยวิ แถมเรี่ยวแรงเนี่ยก็มหาศาลนะครับขนาดที่หนวดดำยังตกใจ แถมไอ้เซราฟิมพวกนี้คือสั่งได้ดั่งใจนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งประดิษฐ์นะ ดังนั้นทำตามคำสั่งพวกรัฐบาลโลกแน่นอนแถมพวกความสามารถดั้งเดิมของแปซิฟิสต้ารุ่นก่อนก็ยังอยู่ครบครันนะครับเช่นการยิง beam ลำแสงทำลายล้างเป็นต้น ส่วนที่ตอนนี้เนี่ยเราเห็นว่าพวกเซราฟิมมันอยู่ในสภาพเด็กเนี่ยก็อาจจะด้วยความที่ฆ่าเด็กคือเลวนะครับในกฎของสากลโลกเราทำให้ตัวละครในเรื่องที่เป็นคนดีเนี่ยไม่สามารถทำอะไรมันได้แน่นอน <laughs> ล้อเล่นครับ คือด้วยความที่เราเห็นว่ามันเป็นร่างเด็กนะครับเวก้าพังเนี่ยอาจจะสามารถพัฒนาให้มันสมบูรณ์ได้ยิ่งกว่านี้อีกโดยที่ตอนนี้เนี่ยคือมีการเก็บข้อมูลอยู่เรื่อยๆนะครับร่างเด็กเนี่ยอาจจะเป็นร่างโคลนที่ยังไม่โตเต็มที่อะไรแบบนั้นนะครับในอนาคตอาจจะมีร่างที่สมบูรณ์กว่านี้อีกหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วร่างเวอร์ชั่นเด็กแบบนี้แหละเป็นร่างที่สมบูรณ์ตามความตั้งใจของดร.เวก้าพังแล้วเพราะว่าเขามีรสนิยมแบบนี้ อันนั้นช่างมันแต่ที่น่าลุ้นเนี่ยคือมันจะมีเซราฟิมในร่างของใครอีกมั่งล่ะเนี่ยอย่างตอนนี้นะครับที่เราเห็นกันก็คือโบอาแฮนค็อกกับมีฮอคชายตาเหี่ยวนะครับ ซึ่งการเก็บชิ้นส่วน DNA หรือยีนของพวกเจ็ดเทพโจรสลัดที่เคยทำงานให้กับรัฐบาลโลกนี่ก็อาจจะใช้พวกเส้นผมแบบในหนังหรือในการ์ตูนเรื่องอื่นๆอีกมากมายก็ได้เพราะมันเบสิกสุดหรือไม่ก็เป็นหยดเลือดอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่ามันเก็บได้ง่ายถ้าใช้ร่างโคลนของพวกเจ็ดเทพโจรสลัดรุ่นแรกๆนี่ก็ถือว่าน่ากลัวอยู่นะครับหรือว่ารุ่นที่ตัดครอคโคไดออกแล้วมีหนวดดำมาแทนที่นี่ก็น่ากลัวใช่ย่อยซึ่งอันนี้คิดเล่นๆนะครับความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองคือถ้าการเก็บชิ้นส่วนยีนหรือ DNA ของพวกร่างโคลนเหล่านี้เนี่ยผมว่ามันก็พอเก็บได้ค่อนข้างง่ายนะครับจากในสงครามมารีนฟอร์ดเพราะว่ามีการปะทะกันแบบที่ว่าพวกฝีมือระดับสูงคืออยู่ที่นั่นกันทั้งนั้นรวมไปถึงเจ็ดเทพโจรสลัดที่เราเห็นด้วยและที่สำคัญในมารีนฟอร์ดเนี่ยก็มีกองวิทยาการของเวก้าพังมาที่นั่นด้วยนะครับอย่างเช่นเซนโตมารุที่ยกทัพพวกแปซิฟิสต้าเข้ามาในสงครามซึ่งไอ้โปรเจกต์เซราฟิมของเวก้าพังเนี่ยมันก็น่าจะเริ่มเดินหน้าในช่วงระหว่าง2ปีหลังจบสงครามมารีนฟอร์ดนั่นแหละหรือจริงๆแล้วขั้นตอนอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่ว่าพวกเจ็ดเทพโจรสลัดเนี่ยเคยต้องไปรับการทดลองอะไรบางอย่างนิดๆหน่อยๆจากเวก้าพังหรือเปล่าเพราะว่าดูจากการที่โบอาแฮนค็อกนะครับในตอนล่าสุดเนี่ยเจ๊แฮนค็อกแกไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่นะกับการที่เห็นเซราฟิมที่มีรูปร่างเหมือนตัวเองในวัยเด็ก แต่จะยังไงก็แล้วแต่นะครับมันก็น่าลุ้นกันว่ามันจะมีเซราฟิมที่เป็นร่างโคลนของใครออกมาอีกนะครับและพวกโจรสลัดน่าจะต้องเจอศึกหนักพอดูนะครับสำหรับขุมกำลังใหม่ของรัฐบาลโลกพลังแห่งวิทยาการนี่มันน่ากลัวจริงๆแต่ถ้าส่วนตัวเนี่ยคือมันน่าหมั่นไส้จริงๆนะครับหนอยไอ้พวกตัวก๊อปปี้ แต่ก็จัดว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อกับพวกมือระดับสูงที่จะมีบทบาทท้ายๆเรื่องได้ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็จะได้มีไอ้ตัวสุดแกร่งระดับนี้เนี่ยออกมาให้ลงมือลงเท้าออกท่วงท่ากันหนักเลยล่ะ สุดท้ายนี้นะครับคิดว่าถ้าเวก้าพังเนี่ยเขาบ้าบอทำเซราฟิมบาร์กี้ออกมาเนี่ยแล้วแม่งเก่งสุดๆแบบที่เราเห็นเพราะว่าความสามารถพื้นฐานของพวกเซราฟิมเนี่ยมันแข็งแกร่งมากอยู่แล้วนะครับถ้ามันไปเจอบาร์กี้ตัวจริงนี่น่าจะฮาน่าดู แล้วก็เรื่องพวกพลังพิเศษจากผลปีศาจเนี่ยเราจะเห็นว่าผลงานเก่าแล้วด้วยนะของเวก้าพังเนี่ยก็คือสามารถก๊อปปี้ผลปีศาจสายโซออนได้นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยล่ะก็คือพลังมังกรของไคโด ซึ่งเวลามันผ่านมานานขนาดนี้เนี่ยดร.เวก้าพังนี่อาจจะสามารถก๊อปปี้ผลปีศาจสายอื่นๆได้แล้วหรือเปล่า เหลือก็แค่ว่าต้องได้ตัวเจ้าของพลังผลปีศาจนั้นๆเนี่ยมาทดลองนะครับ พวกรัฐบาลโลกถึงได้มีคำสั่งให้ทหารเรือออกตามจับตัวพวกเจ็ดเทพโจรสลัดกันทันทีเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นพลังพิเศษจากผลปีศาจของโบอาแฮนค็อกผลเมโลเมโลที่ไร้เทียมทานเนี่ย ในวันพีซเล่มที่95ตอนนู้นเนี่ยหนวดดำบอกว่าเฮ้ยพวกแกเตรียมออกเรือได้แทนที่จะปล่อยให้พวกทหารเรือได้ไปฉันไปชิงมาเองดีกว่าซึ่งล่าสุดก็ได้เห็นกันแล้วว่าไอ้สิ่งที่จะไปชิงเนี่ยมันหมายถึงพลังผลปีศาจของแฮนค็อกนั่นเองนะครับเหมือนหนวดดำเนี่ยก็จะรู้นะครับว่ารัฐบาลโลกเนี่ยมีแผนอะไร เพราะว่าหลักการชิงพลังผลปีศาจเนี่ยหนวดดำก็พอจะรู้มากในระดับหนึ่งนะครับถึงได้ตั้งทีมไล่ล่าผลปีศาจขึ้นมาในขณะที่กองวิทยาการของเวก้าพังเนี่ยมันสามารถก๊อปปี้พลังผลปีศาจได้ด้วยโดยที่ไม่ต้องฆ่าเจ้าของพลังด้วยนะครับถ้าได้ตัวพวกเจ็ดเทพโจรสลัดที่มีพลังผลปีศาจไปเนี่ยก็น่าจะสามารถก๊อปปี้พลังผลปีศาจมาให้กับเซราฟิมได้แน่ๆถึงคราวนั้นละเดือดมากแน่นะครับสำหรับสงครามโจรสลัดแต่ก็อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้นะครับเพราะว่ามีเจ็ดเทพที่ไม่ได้กินผลปีศาจก็ถูกตามล่าเหมือนกันแต่ว่าคนที่มีผลปีศาจที่แกร่งมากๆอย่างแฮนค็อกเนี่ยคือรัฐบาลโลกมันส่งกองกำลังแบบพิเศษมาโดยเฉพาะเลยนะครับแถมเซราฟิมอีก2ตัวก็เลยทำให้คิดไปได้อย่างนั้นเหมือนกันซึ่งก็น่าลุ้นนะครับว่าไอ้เจ้าแปซิฟิสต้ารุ่นใหม่พวกนี้เนี่ยมันจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราอีกแต่ว่าที่ไม่ต้องรอเซอร์ไพรส์เลยนั่นก็คือกรอบแว่นรุ่นใหม่ของ OPHTUS ที่ออกแว่นรุ่นใหม่มาถึง 5 แบบ 5 สไตล์สบายตาท้าแสงบนหน้าจอกันไปที่มาพร้อมขาแว่นบางเฉียบเนี้ยบตลอดถอดประกอบได้ไร้รอยต่อไม่ต้องใช้น็อตสักตัวใช้วัสดุ Exalted Stainless Steel สุดแกร่งแรงดีที่ถืออยู่นี่คือรุ่น Phantom ที่ตะล่อมแสงสีฟ้าออกไปในขณะที่กรอบแว่นบางและเบาแกร่งเนี้ยบเฉียบขาดหากซื้อในช่วงเปิดตัวมีส่วนลดพิเศษอีก300 บาทพร้อมกิจกรรมลุ้นรับ PlayStation 5 ที่หาซื้อยากชิบหายขยายเวลาพร้อมเพิ่ม Play 5 เข้าไปอีกเครื่องหนึ่งจนถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้แถมยังสามารถใช้โค้ด GLADIUZ เพื่อรับส่วนลดอีก100 บาทด้วยอีกต่างหาก สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบมุมพูดคุยที่สุดท้ายก็ไม่สั้นเกี่ยวกับเซราฟิมขุมกำลังใหม่ของรัฐบาลโลกที่มาแทนเจ็ดเทพโจรสลัดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ยังอยู่จนถึงจุดๆนี้แล้วก็กราบขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามโดยเฉพาะคนที่กดสมัครสมาชิกนะครับเพื่อ support ช่องนี้ตลอดมา หรือถึงแม้ว่าจะไม่ได้ support ทางตรงนะครับก็สามารถ support ทางอ้อมได้นะครับการกดไลค์กดแชร์หรือว่าการคอมเมนต์พูดคุยกันเนี่ยนอกจากจะเป็นกำลังใจให้ได้แล้วนะครับก็มีส่วนช่วยให้ผู้คนมองเห็นคลิปเราด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าฝันดีทุกคนนะครับ